เจ้า Engine O Go On เจอร์ตัวนี้นะครับ และในวันนี้ผมจะไม่มาประกอบหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ แต่ผมจะมาประกอบหุ่นยนต์โกออนไดโชกุนให้ทุกคนดูแทนนะครับ ยานพาหนะคันที่หนึ่งนะครับมีชื่อเรียกว่าเรสึทาคานะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับสปีดอหมายเลขหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ แต่ว่าความต่างหลักๆ เลยก็คืออยู่ตรงที่จมูกนะฮะจะมีเหมือนเขางอกขึ้นมานะฮะยานพาหนะคันที่สองนะครับมีชื่อเรียกว่าชิชิโนชินนะครับหน้าตาของเจ้าตัวนี้ก็จะเหมือนกับเอนจินบัสออนนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะมีหนวดและดาบไม่สามารถพับเก็บได้นะฮะยานพาหนะคันสุดท้ายนะครับมีชื่อเรียกว่าซึคิโนวานะฮะหน้าตาก็จะคล้ายๆกับเอนจินแบวีแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะส่วนวิธีการประกอบก็เหมือนกันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับความต่างก็คือเราสามารถนำเขาของเจ้าเบอร์หนึ่งไปแปะไว้ตรงหัวหุ่นยนต์แบบนี้ได้นะฮะและดาบยังสามารถเก็บไว้ด้านหลังแบบนี้ได้ด้วยนะฮะและเมื่อเราต้องการที่จะนำดาบมาถือไว้กับมือเราก็สามารถดึงออกมาเสียบแบบนี้ได้เลยนะฮะทุกคนโคตรเท่เลย และสำหรับใครที่อยากลองประกอบหุ่นยนต์ขบวนการเซน